นี่คือสถานีรถไฟบางซ่อนนะคะ นี่รถไฟกำลังมา นี่จะเป็นสถานีรถไฟบางซ่อน สถานีรถไฟสายใต้ค่ะ ก็ออกจาก บางซื่อมาไม่ไกลนะคะ ออกจากบางซื่อมาไม่ไกล ไม่ไกลนี่รถไฟกำลังจะมา มันวันนี้มีโอกาสได้มา เที่ยว ตลาดบางซ่อนนะคะ ก็เลย ได้ จังหวะ พอดีก็เลยได้ถ่าย รถไฟ นี่รถไฟกำลังจะมารถไฟสายใต้นะคะ เป็นสถานีรถไฟสายใต้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย ยาวมากเลยนะคะ ไม่ใช่ยาวธรรมดายาวมากเลย ไม่รู้ว่าจะมี กี่ตู้ก็ไม่รู้นะเนี่ยไม่ได้นับเลย นี่เป็นสายที่ยาวมาก สายนี้กรุงเทพสุไหงโกลกนะคะ กรุงเทพสุไหงโกลก อันนี้มันจะเขาจะไป มาจากใต้ค่ะ อันนี้มาจากใต้ มาจากใต้ก็มานี่แหละ นี่ อันนี้เขาก็จะมาจอด ถ้ามีผู้โดยสารเขาก็จะจอด แต่ถ้าไม่มีผู้โดยสารก็ไม่จอดนะคะ วันนี้คงไม่มีผู้โดยสาร ปกติ ตอนเช้าตอนเย็น ชุมชนคนชุมชนแถวนี้เขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันอยู่แถวนี้นะคะ เพราะว่า พิราบขาวก็ ตอนนั้นก็อยู่ตรงนี้ก็มาออกกำลังกายอยู่เป็นประจำตอนเช้า นะคะ ตอนเช้าตอนเย็นถ้าเราว่างเราก็ออกมาวิ่ง จะเป็นที่ออกกำลังกายของคนชุมชนแถวนี้นะคะ มันเป็นอากาศถึงมันจะ อากาศไม่ค่อยจะดีแต่ว่ามันก็ มันจะเป็นลานกว้างหน่อยนึง ก็จะออกกำลังกายได้ค่ะ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเราจะข้ามถนนนะคะ เดี๋ยวจะข้ามทางรถไฟไปตรงกลาง ไปตรงกลาง สองฝั่ง ฝั่ง จะเป็นทางรถไฟฝั่งนี้เรียกว่าขา มากรุงเทพนะคะขามาจากใต้มากรุงเทพ อันนี้ก็จะเป็นข้ามฝั่งมานี้ก็จะเป็น ขากลับนะคะนี่ กลับไปใต้ ค่ะ กลับใต้ อันนี้ข้างบนนี้ก็จะเป็น ทางด่วนนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นทางด่วน ทางด่วนเข้ากรุงเทพเข้าไปนู่นแหละ นี่ ตอนเช้าตอนเย็นคนก็จะเดี๋ยวประมาณสัก 4 โมงเย็นอ่ะ 4 โมงเย็นเดี๋ยวคนก็ออกมาเยอะกันเยอะ ออกมาวิ่งออกกำลังกายกันแถวนี้นะคะ นี่ สถานีรถไฟบางซ่อน บางซ่อนค่ะ ก็เป็นสถานีใหญ่นะคะ สถานีใหญ่ นี่ดอกไม้ตรงนี้เมื่อก่อนนี้เพิ่งจะปลูก เดี๋ยวนี้โตแล้ว ถ้านี่ก็คงจะโตเป็นสาวอ่ะก็จะเรียกโตเป็นสาวแล้ว ตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้ว หอมด้วย